พิธีหมุนติ้วอ่ะ
เคพี่
เหมือนเดิมปะเนี่ย หมุนติ้ว roller coaster ครับ มีกล่องอ๋อมีธูปแล้วเนาะโอเคเจอแล้ว
กิม
เพื่อน
โอเคพี่ แล้วเราเจอกริมในตานี้ครับทุกคน หมุนติ้วได้ทูบแล้วพี่
โอเคครับมีธูปอยู่ใต้ไหนวะจำไม่ได้แล้วอะ
มีแท่นรถไฟเหาะครับ
มีแท่นอันเนี้ย สายล่างอะครับมินิมาร์ทเหรอหรืออะไรวะขายของ souvenir shop เขาตามมาเขาตามมาทุกคน
สายล่างเป็นมินิมาร์ท
มินิมาร์ท
ซ้ายล่างมินิมาร์ทอ่ะโอเคพี่รู้เรื่อง
สี่มุมเหรอ
สี่มุมละมั้งงั้นอ่ะ
ใช่
เขาอยู่ใต้ roller coaster ครับ
โอเคพี่
อ๋อยังอยู่เต็นท์เหรอตามอยู่อีกเหรอ เขาอยู่ซ้ายล่างครับ มินิมาร์ท เขาดุกดิกดุกดิกดุกดิกอะ ไม่ไหนแล้ววะช่างมันเถอะ ไม่หา
อือ
เรียกพี่
ไม่มาอีก
หือ
ว่ายาม
แล้ว
เรียกพี่ว่ารักษาความปลอดภัย
จะไปปักตะปูให้ครับ
ไปทางไหนต่อวะอ๋อทางนี้ ใช้โอไปอันหนึ่งครับร้านเขาตามมาเขาตามมาเขาตามมาขวาล่างอ่ะพี่พยายามระวัง
ครับ ไม่เห็นมาเลยพี่
มีกล่องในเต็นท์1 EA เขาอยู่ซ้ายล่างไปไหนแล้ววะ
นี่ครับเนี่ยสวัสดีครับพี่พิธา
ขอสวดอย่างสงบสุขได้ไหม
ไม่ได้
ไปไล่คนอื่นนู่น
อย่าให้รถไฟเหาะเสร็จก่อนนะ
ได้พี่เดี๋ยวผมจะเก้า
มันใกล้กับมินิมาร์ทมากเลย
ทางออกอยู่ไหนนี่
เดี๋ยวผม 99นี้ไว้
ก็ใกล้อยู่ มา เองเด้อ
เฮ้ย
เขาไม่เอาอะครับ
เขาวางอะไรไว้ป่ะครับ
ไม่มี
รถไฟเหาะ99รถไฟเหาะ99ไปไหนแล้วอุ้ยเขากำลังไป ไฟเอ้ยไม่วะ
ขวาล่างเหรอ
ไม่ใช่ละ เขาอยู่กลางพี่
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
อยู่ห้องน้ำละตุกติก
เขาไปขวาบนพี่เขาไปเอ้ย ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
คุณอาเป็นคนทำแผนที่ห้ามหลงทางนะคือวาดแผนที่อะครับแล้วก็ ไม่ได้ยังไม่ได้กำหนดจุดเรียกครับ
ไปเลยครับไปจุดเลย จะเสร็จแล้ว
โอเคพี่ เขาอยู่ล่างกลางอะตอนเนี้ยพี่
ร่างกลาง
ใช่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 
ได้ยินเสียงเต็นท์อะ ไม่ค่อยจะเปิดของโดนไล่เยอะมากอะ
เดี๋ยวผมช่วยเปิดให้พี่
เขา ไม่ทำอะไรกับลูกน้องเลยเหรอ
<laughs> ไม่พี่
อ่าเออนั่น
ถือขวานเดินไปเดินมา
ยังไม่เห็นเขาใช้เลย
นี่ไงเขาใช้แล้วเนี่ย
อันนี้ไงเอา ปล่อยให้น้องกวางยืนตรงนั้นไหม
โทษทีพี่
<laughs>
<laughs> ก็ขึ้นมาเลยพี่ ผมลงทางนี้ก็ได้อุ้ยหูเกือบโดนพี่ระวังนะไปหาพี่อะ
อืมขอบคุณครับ ไม่โดนโดนหมด แกฉันไม่ใช่ติม
เอาโอ้โห
สาย
ไม่โดน
ยังตามอยู่เหรอ
ตรงกลางมีสายสิญจน์นะพี่
ห้องน้ำ
พี่ระวังห้องน้ำ
สายสิญจน์หรอมาเดี๋ยวสายสิญจน์แล้วไอ้นี่
หนึ่งหมัด
สายเสก โลครับ สี่ดีครับ
สี่ ห้า
ห้าครับ
มียาครับมีมิวอ๋อมีสองเข็มนี่
อ๋อได้ ตรงไหนเดียวพี่
เขายังตามอยู่อ่ะเต็นท์แป๊บนึงนะ
พี่มา ซ้ายล่างได้ไหมพี่
ถึง
ไปเลย พี่ไปเลย
มันมียันอยู่อะแผ่นหนึ่งนี่พี่
ไหนอ่ะ ไหนวะอ๋อมันขวาล่างสำหรับพี่อ่ะ
อ๋อขวาล่างใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่เพราะว่า
ไปเลยเอาเลยครับ
รับ เพราะว่า แต่ว่าไม่จงเก่ง อ้าวทะลุยันเหรอ
ทะลุยัน
ใช่ปะเลยโดนน้ำมนต์เลยอ่ะ
มี ใช่น่าจะโรยันพี่
อ๋อหยุดตาม โลเหรอ
ของไม่พอเปิดเพิ่มแป๊บ กรอกโค้ดไปยังกรอกแล้วครับ <laughs> กรอกแล้ว
โดนไปอีกหมัดพี่
เจ็ดครับ
เจ็ด
อย่าเพิ่งตายได้ปะขอแบบ เปิดกล่องของขวัญก่อนดิ
เออยังไม่ได้เจอเลยอ่ะกล่องอยู่ไหนอ่ะ ห้องน้ำห้องน้ำไม่ม
สวัสดีครับคุณเต้ยสวัสดีครับ
ี
ปากิมไข่เต่า เออกิมไข่เต่าเหรอ
เอ้ยพี่อาร์มมาฮิว
ยามอยู่ไหนพี่
ไหนนี่ยายอยู่นี่
ผมได้ยาผมได้ยาผมได้ยา อยู่ไหนดีพี่ตรงนี้เลยปะล่ะพี่
นี่เออเอาเลย
โอเคสวย
ว่ายหมดแล้ว
ครับขอโทษ ไม่ได้มีคนทำอะไรเลยเหรอไม่ได้มีคนโยนเกมเลยเหรอ
ไปอยู่ที่พี่หน้าแดง
เอ้ยมีกวางตรงนี้
เดี๋ยวนะของขวัญผมอยู่ไหนวะเนี่ย
ยังหากล่องไม่เจอเลย
เอออย่าไม่ฆ่าอย่าไม่ฆ่า
นั่นน่ะดิ
กล่องอยู่ตรงไหนกันบ้างอ่ะเอาจริงๆจำได้แต่ลูกกรงข้างหลัง แล้วก็ หลังห้องน้ำกลางแมปด้วยเหรอครับ
กลางแมป ม
เอ้ยนี่ไงผมเจอแล้วไอ้ตรงขวาล่างอยู่ขวาล่าง
ี ลูกกรง roller coaster อะ
ลูกกรงอ่ะลูกกรงอันนั้นอ่ะผมเจอแล้วแต่ว่า มันไม่ได้เกิดตอนเนี้ย เอามีตรงนั้นเหรอ
ใช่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 พี่ผมเกิดตรงนี้ประจำเลย
ตรง ตรงเต็นท์มีไหมวะ หนึ่ง
ใช้โออีกแล้ว เลิกไล่ดิ
ไม่เจอไม่เจอ เฮ้ยเจอแล้ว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 
อยู่กับผมม้าหมุน อยู่กับผมม้าหมุน ยัง
ไปฆ่าได้
อย่าไม่ได้
นี่แน่
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวพี่ผมกำลังไป เอา
อย่า โลครับ
โล โอ้ย จะโดนวันไหน จะโดนกี่โมง
<laughs>
โดนแล้วยัง
เออ
เออโดนหรือยัง
สวยครับ
พวกพี่เล่นด้วยกันเหรอ ใช่ใช่
สวัสดีครับคุณครูเหรอสวัสดีครับเคทีเอส
ดูพี่เขามา